เอ้ยเอา
สตาร์ชุบเพื่อนสตาร์สตาร์ชุบเพื่อน
เอ้ยเพื่อนยังไม่ตายเพื่อนยังไม่ตายสตาร์เล่นมีดหน่อยสตาร์เล่นมีดหน่อยครับสตาร์เล่นมีดเลยรับมีดไปเลย
เดี๋ยวดูตะเล่นดิภาพไหน คือวิธีการเล่นแบบแฟมมันเล่นง่ายครับมันไม่ได้เล่นยากนะคือมันเล่นง่าย คือมันไม่ต้องเรียนรู้เยอะ ชุบเพื่อนแค่นั้นน่ะ ชุบเพื่อน
โดนตลอด
แม่
ชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนตรงกลางตายโดนไม้ตายเพื่อนตรงกลาง
อ่าโอ้สตาร์ตายหมดเลยสตาร์ช่วยเพื่อนหน่อยสตาร์สตาร์ช่วยเพื่อนหน่อยสตาร์โอ้ตายหมด
พี่ต่อยพี่ต่อยพี่ต่อย
สตาร์ชุบเพื่อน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 สตาร์
พี่ผมว่าเราเล่นสไตล์เราดีกว่าไหมพี่
เอาใหม่
เนี่ยดูแผนเราเดี๋ยวว่าแล้วเขา
น้ำเมื่อกี้เขาเอาปืนมาหลังไฟเราหมดเลยเขามาเก็บเพราะว่าเขามาคู่กับตัวไม้
ใช่ แล้วแต่พี่บอกว่าปืนกระบอกแต่แล้วตัวปืนเราอ่ะต้องขึ้นรถให้ได้เว้ยไม่งั้นมันแก้
ใช่ใช่ใช่
ปืนอ่ะ
ผมผม จี ที โอ ตรงกลางเรื่อยๆ
ขอเล่นมีดกันเยอะๆหน่อยป้าทำไมทำไมรู้สึกเราเล่นกันแต่ไม้มันปิดเขาไม่ตายนะเว้ย
ไม่แต่คนเล่นไม้เนาะไอ้เหี้ย
ขอเล่นมีดเออมีแต่คนเล่นไม้อะเล่นมีดกันหน่อยดิเพื่อน
แม่งมึงดูเขาดิเขาก็มีแต่ไม้เขาก็มีแต่ไม้นอกจากจะกินแล้วอะเดี๋ยวด้วยนะ
ไม่ไม่
คือจริงๆวิธีการเล่นของเรามันไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาต้องทำให้ชินอ่ะ คือจังหวะมั่วจังหวะนัวอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นใช่ครับ ที่เราแพ้คือปืนไง ปืนเราแพ้ไง ถ้าเราปืนเราหมด แต่ว่าแต่ว่าถ้ากลับการไปเล่นแฟมแล้วอ่ะ คือปืนอ่ะ มันจะไม่ค่อยสำคัญ เพราะว่าอย่างเช่น ผมโดนกดใช่ปะกูก็แดกยากันไว้อ่ะ สมมติผมขึ้นไปบนตึกใช่ไหมแล้วผมก็กินยากัน แล้วผมก็ยิงเพื่อนอย่างเดียวนึกภาพออกไหมผมยิงผมยิงผมยิงเพื่อนผมยิงเพื่อนผมยิงเพื่อน แต่ว่าตอนไฟท์กันอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องต้องบอกพวกตอสด้วยว่าถ้าตอนไฟท์อ่ะห้ามกินยากันนะแรกๆอ่ะ เพราะว่าถ้ากินยากันเท่ากับว่าเราจะชุบเพื่อนไม่ได้ ต้องเดี๋ยวต้องต้องต้องบอกน้อง เวลาเวลาเข้าไปถึงแฟมแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเขาได้ไปซ้อมที่แฟมเมมก็น่าจะรู้อะว่าควรแบบไหนซิกซิกขอลุงซ้อมบ้างไม่ไม่เลยครับน่าจะไม่นะไม่รู้เด้ไอเป๊ปมันเป็นคนจัดการอะซิกซิกได้เปรียบหรอไม่แน่ไม่แน่ครับไม่ไม่ไม่แน่คือซิกซิกคือตอนนี้แฟมอ่ะมันมันก็เพิ่มมาเรื่อยๆนึกภาพครับมันก็ไม่ได้เหมือนตอนที่ซิกซิกเขาเล่นกันอยู่ทั้งหมด คือคนไปเล่นแบบนั้นนานบางทีมันก็อาจจะลืมแบบแบบเก่าไปแล้วก็ได้นะครับ ผมมองว่าไม่ไม่ไม่ใช่เสมอไปซิกซิกเคยเล่นก็จริง แต่ว่ามันเมื่อนานแล้วไง มันเมื่อนานแล้วไงครับ ตอนนี้มันมีอะไรเข้ามาเยอะแยะ ตอนซิกซิกอยู่ไม่มียากันครับน่าจะมีเป้ายากันน่ะแฟนมันมีต้องนานแล้วยากันนะฮะ แฟนมันมีต้องนานแล้วยากันน่ะ
สี่พันรับไหมครับ
รถเพื่อนตาย
ตามชุบเพื่อนหน่อย
ไปเลยไปจอดจุ่มในไฟคนเดียวก็พอแล้ว
ผมขับ จี ที โอ เลื่อนไปเลื่อนมาไม่รู้ใครเห็นเปล่าผมยิงไม่ทันว่ะทุกคน
แล้ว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 ก็ขอขอคนนึงได้ไหมที่เป็นมีดอ่ะมีใครมีใครอาสาไหมมีดอ่ะมึงคอยชนอย่างเดียวได้ไหมชนให้พังก็ได้ชนให้ต้องชนให้พังอ่ะจริงๆแบบ เออเออไอไอริสแล้วขอคนนี้ไหมเอาชนให้พังแล้วพอเสร็จปุ๊บ
ผมก็เล่นหน้าที่ผมเล่นนี่แหละครับเมื่อกี้
ชนให้พังเลยนะชนแบบชนให้พังแล้วก็
อ่ะเอ้ย
ชุบแล้ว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 ชุบอยู่ชุบต่อ
พี่เดียวตื่นพี่เดียวตื่น
ชุบอยู่แดมแดมแดมชุบอยู่ ตาย
ไปถีบให้พี่
มีเปลี่ยนเปลี่ยนมีดได้เลยนะไอ้ เปลี่ยนมีดเล่นก็ได้
ให้คืนหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยตรงกลางให้คืนนอน ตรงนี้เขาชุบสองคนตรงนี้เขาชุบสองคน
เหี้ยของจริงน้องเห็นป่ะ
สตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนเองสตาร์สตาร์ชุบเพื่อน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 สตาร์
ชุบอยู่ชุบอยู่
มีติดชุบหน่อยเป็นมีติดชุบหน่อย
เฮ้ยกูโดนยิงชุบเดี๋ยวชุบพี่เดี๋ยวชุบพี่
ไอพี่ปืนบนรถปืนบนรถใครไปยิงปืนบนรถหน่อยดิ
เฮ้ยตาตาเปลี่ยนมีดด้วยเปลี่ยนมีดด้วย
ไม่ตายเว้ย
ไม้ซ้ำเลยไม้ซ้ำ
มัน
อะไรนะไม่เราคุยกับเขาแล้ว
เราคุยกับเขาแล้วไม่เป็นไร
เราจะไปเพิ่มได้ไงล่ะไอ้ไร
สตาร์
ตกเพื่อนตกบอกเพื่อนนี่เพื่อนตก
เพื่อนลงมาเยอะเลยนะเพื่อนลงเยอะลงมา
สตาร์ลง
ตายเนี่ย
ไปโทษโทษเอ้ยเอ้ยเอา
สตาร์ชุบเพื่อนสตาร์สตาร์ชุบเพื่อน
เอ้ยเพื่อนยังไม่ตายเพื่อนยังไม่ตาย สตาร์เล่นมีหน่อยสตาร์เล่นมีหน่อยครับสตาร์ เล่นมีดเลยรับมีดไปเลย
ยัดหน่อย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 
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วพี่
ตาสตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อน สตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนสตาร์เพื่อนตายเยอะมากสตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนตรงกลางสตาร์ชุบเพื่อน
ตาย ตายอีก ตายอีก ตายอีก
เหี้ย เหี้ย
ตรงนี้ตายหมดเลย
เหี้ย
เฮ้ยมีชุบยัง
ชุบลำอยู่ชุบลำอยู่
เฮ้ยกูชุบไม่ได้ตัวยินเน่ง
ตายเยอะตายเยอะเพื่อน
ปิดชุบได้ปิดชุบได้
แต่เพื่อนเกิดบท
ชุบไปต้าชุบไปต้า
เฮ้ยใครชุบกูอ่ะ
ชุบไปต้าชุบไปต้า
มึงจุ่มเลย
ชุบหน่อยชุบหน่อยข้างรถเพื่อนตาย
ชุบพี่คิมนะกูชุบพี่คิมนะ
เดี๋ยวทีมให้เดี๋ยวทีมให้เจน เลยละกัน
ยันเลยยันเลยยันตาชุบเพื่อนไกลเยอะสตาร์ชุบเพื่อนไกลเยอะสตาร์ชุบเพื่อนหน่อย
ยัดหน่อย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 หัวมียัดหน่อย
ตื่นตื่นตื่นพี่พี่
พี่เดียวพี่เดียวตื่นนะ
อ่ะเอ้ย
ให้กันโอ้ย
ชุบแล้ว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 
ไอโดไอโดไอโด
ดูไม้บ้ายเวทดิ
ตัดตัดกูตัดตายกูตัดรอยโมเลย
ดันไปข้างหน้าหน่อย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 เพื่อนโดนเยอะดันไปข้างหน้าหน่อย
ชุบแล้วชุบแล้ว
ตรงกลางตรงกลางหน่อย
ตายเยอะสตาร์เอ้ยตายเยอะสตาร์เอ้ย
โอเค
โหสตาร์ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนชุบเพื่อนสตาร์ชุบสตาร์ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนสตาร์สตาร์ชุบ
เดี๋ยวป้าขึ้นไปลูก
เพื่อนนี่สตาร์ชุบเพื่อนนี่ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเยอะ
เออนอนไหน
เพื่อนหน่อยสตาร์สตาร์ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยสตาร์ชุบเพื่อนหน่อยสตาร์ชุบหน่อยสตาร์ชุบหน่อยสตาร์ชุบหน่อยสตาร์
กัดอ่ะเดี๋ยวป้าป้าขึ้นไป
ปืนนี้ปืนนี้มึงเล็งปืนนี้กิโลมึงเล็งปืนนี้
ชุบเพื่อนอีกแฟนแฟนชุบเพื่อนอีกตายไปตายอย่าตายเลยเฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อย
พี่เองจำพี่ไม่ได้เลยไง
ตายตายตายกูตายกูตาย
สตาร์ชุบเพื่อนเยอะสตาร์สตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนเยอะสตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนเยอะสตาร์ชุบเพื่อนเยอะ
สวยสวยเจิด
โหลมึงมึงเปลี่ยนเป็นหมัดของมึงได้ต่อยขัดกันนะเปลี่ยนเป็นหมัดแล้วต่อยขัดอ่ะ
ดูไอเวทมันยังเล่นมีดเลย
ตาแดงสตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อน
สตาร์ชุบเพื่อนอีกแฟนสตาร์ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีก
สตาร์ตายตรงกลางเยอะมาก
ปวดเหี้ยอะไรวะมั่วตัวมั่วเหลวไปหมด
สตาร์ชุบเพื่อนตรงกลางเยอะสตาร์ชุบเพื่อน
สตาร์ชุบเพื่อนเยอะสตาร์
ไอ้เหี้ยจุกแล้วไม่ชุบไอ้เหี้ยเวทด้วยนะไอ้เหี้ยหมาเหม็นเนี่ยหลายรอบแล้วนะไอ้เหี้ยจุกเนี่ย
สตาร์ชุบเพื่อนเยอะสตาร์ชุบเพื่อนเยอะสตาร์ชุบ
เพื่อนตรงกลาง
ไอ้นี่บูดปะเนี่ย
สตาร์ชุบเพื่อนเองสตาร์สตาร์ชุบเพื่อนเองสตาร์ชุบเพื่อนไปสตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนจะไหวเอาสตาร์จะไหวเอาสตาร์
ขอปืนคนนึงขอปืนคนนึง
สวยสวยเขาจะหมดแล้ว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 
เจอมายังวะแต่ตาเทาสตาร์คอมมูแม่งโคตรรันเลยเนาะสตาร์คอมมูแม่งรันจริงนะไอ้เหี้ยแปดเซิร์ฟเต็มแม่งทุกเซิร์ฟรอคิวแม่งทุกเซิร์ฟอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงคิดดูเลยห้าร้อยคนใช่ไหมห้าร้อยคนแปดเซิร์ฟเท่ากับเท่าไหร่วะแปดแปดคูณห้าร้อยกี่พันมันนะไอ้เหี้ยรันที่หมายสี่พันอะเหี้ยสี่พันอะมึงว่าไงอะสี่พันบวกอะเย็ดแค่อ่ะตีไปเลยคร่าวๆห้าพันนะผมผมตีไปเลยห้าพันเหี้ยห้าพันบวกอะโคตรรัน